ผมคิดว่าควรเริ่มจากเราทุกคนครับ เพราะการที่อยากให้ชาติน่าอยู่ควรเริ่มจากพวกเราทุกคน
สำหรับผมแล้วผมคิดว่าผมยังไม่บรรลุนิติภาวะ ที่ทำให้ผมทำสิ่ง ต่างๆได้ไม่มาก เช่น การเก็บขยะที่เก็บพื้น และ การ กวาดขยะที่พื้นที่สาธารณะ
ทำแล้วค่ะ ช่วยคุณครูจัดหนังสือแล้ว
ครับ ช่วยทำความสะอาดห้องเรียนครับ
ช่วยแล้วค่ะ ช่วยคุณครูเก็บขยะแล้วค่ะ
ครับ ช่วยครู ทำความสะอาดห้องครับ
การทำความดีควรเริ่มต้นที่ตัวเราเอง การทำความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวันด้วยใจที่ตั้งใจ ก็สามารถทำให้สังคมไทยน่าอยู่ได้